สวัสดีครับ พบกับรายการคนหูหนวกรู้สู้โควิดครับ ร่วมสร้างสรรค์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตกระทรวงศึกษาธิการครับ ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น การที่เราจะออกไปใช้บริการห้างสรรพสินค้าสถานที่ต่างๆ เป็นการเสี่ยงต่อการติดเชื้อโดยไม่รู้ตัว เพราะเราไม่รู้ว่าในสังคมนั้นมีใครติดเชื้อบ้าง คนส่วนใหญ่อยู่บ้านจึงมีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Facebook Shopee Line เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราสัมผัสเชื้อจากพัสดุหรือไม่ จะมีวิธีการป้องกันตัวเองได้อย่างไร กระทรวงสาธารณสุขแนะนำวิธีการป้องกันตัวเองง่ายๆ 3 วิธีครับ 1. จัดพื้นที่ให้ผู้ส่งพัสดุ 2. ทำความสะอาดพัสดุด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ทิ้งไว้ 20 วินาที 3. เมื่อแกะกล่องพัสดุแล้วทิ้งลงในถังขยะ แล้วล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย มาดูสถานการณ์จำลองกันนะครับ ดูสถานการณ์จำลองกันไปแล้วนะครับ วิธีง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำวิธีที่ง่าย สามารถเข้าใจได้สำหรับคนทุกวัยครับ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เว้นระยะห่างทางสังคม และหยุดเชื้ออยู่บ้านนะครับ สามารถกดไลค์ กดติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิดเพื่อคนหูหนวกได้ที่ Facebook แฟนเพจคนหูหนวกรู้สู้โควิดครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Ain't nobody.